ญาติโยม จะรับ อนุโมทนา คาถาเป็นภาษาบาลี ก็จะขอกล่าวเป็นภาษาไทยเสียก่อน ภาษาบาลีนั้นโยมฟังไม่เข้าใจ ภาษาไทยโยมฟังรู้เรื่อง ที่ได้มามีโอกาสมีเวลาก็ได้มา มาถวายกำลังใจ พระครูประหลัด อาทิตย์หรือว่าอายครูบาอ้อนที่ญาติโยม ทั้งหลาย ได้ทราบ ที่เรียกขานท่าน มาถวายกำลังใจ พระ หัวอกสมภาร ถ้าพระรูปใด ที่ ยังไม่ได้เป็นสมภาร เขาก็บอกว่าเปรียบเทียบไว้ว่า เปรียบเสมือนหนุ่มสาวที่ยังไม่ได้แต่งงาน คือยังไม่มีความรับผิดชอบ สมภารนั้นแปลว่าผู้ถึงพร้อมด้วยภาระ ต้องดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง บางเทื่อโยมเฮ็ดถูกอยู่ถูกต้องถูกใจถูกต้องตามพระธรรมวินัย แต่บ่ถูกใจญาติโยม ญาติโยมไปเกี่ยวเข่าก็เอายาคูไปว่าอยู่กลางทง ไปดำนาก็เอายาคูไปว่าอยู่กลางทง สิไปใช้เบ็ดใช้มองหาปูหาปลาเห็นยาคูอยู่ข้างหน้าโอ้ยบ่หมานละมื้อนี้ เห็นยาคูเป็นโตสวย เพราะฉะนั้น ว่าก่อนที่ไข่ห่านนะมันจะไข่ออกมาเป็นทองคำ อย่าได้ให้ห่านมันตกใจ กว่าที่จะเป็นเจ้าอาวาสมีคุณภาพ อยู่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขของญาติของโยมอยู่วัดอยู่ว่าให้วัดไม่ล้างวัดไม่รา วัดพัฒนานำพาให้เจริญญาติโยมจงให้กำลังใจ ถวายกำลังใจท่าน ประเภทที่ว่าเจ้าอาวาสอยู่ที่บ้านแต่สมภารอยู่ที่วัดก็หลายที่หลายทาง อาตมาเป็นพระนักปกครองด้วยรู้เรื่องทุกปัญหาทุกวัดเพราะฉะนั้นมานี่มาเห็นท่าน ท่านคิดทำการใหญ่ ตัวเล็กๆแค่นี้นะ อายุสามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบสาม วางโครงงานแต่ละอย่างหลายล้านเนี่ยลงศิลาฤกษ์องค์พระเจดีย์ เนี่ยหรือว่าผู้ที่ทำการใหญ่เพื่ออะไรเพื่อประโยชน์พระศาสนาเพื่อประโยชน์ญาติโยมสังคมเพื่อเป็นศักดิ์เป็นศรีเป็นสง่าแห่งวัดวาอารามแห่งพระศาสนา ท่านนายกฝากท่านด้วยนะดูแล ร่วมกัน อันนี้มานี่นี่แหละจุดมุ่งหมายนี่มาให้กำลังใจท่าน นี่ท่านเชิญท้าวเวสสุวรรณจำเป็นไหม พวกนี้จำเป็นหรือเปล่า รูปปั้นอะไรต่างๆจำเป็นไหม กับพระพุทธศาสนาของเรา นาคนี่จำเป็นไหม พญานาคนั้นยิ่งโดยเฉพาะพญานาคเนี่ยมีตำนานคู่กับพระพุทธศาสนามา พระพุทธองค์ประกาศศาสนาใครคนแรกที่อยากจะบวช เป็นนาค จำแลงแปลงกายเป็นมานพน้อยมาขอบวชพระองค์ทรงทราบด้วยพระญาณว่านั่นไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นนาค นาคนะเขาจะเป็นกึ่งเทพกึ่งสัตว์เดรัจฉานมาขอบวชพระพุทธองค์ทรงห้ามเสีย นาคก็เลยต้องขอพรว่า ในอนาคตผู้ใดมีศรัทธาอยากบวชในพุทธศาสนา ขอให้ชื่อว่าบวชนาค จึงมีการบวชนาคตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เห็นไหมท่านสร้างไว้นี่เป็นรูปเหมือนรอยองค์เป็นร่องรอยที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่ามีมานอกตำราไม่ได้ไร้สาระ พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยอินพรหมยมยักษ์นาคราชที่เป็นสัมมาทิฏฐิเขาช่วยกันรักษา ยักษ์ก็เหมือนกัน ที่วัดทุกที่จะมีเจ้าที่ นางยักษินีมันจะมากินเด็กที่วัดเชตวันมหาวิหาร เทวตาอธิวัฏฐาเทวตาเทวดาที่สิงอยู่ที่ซุ้มประตูวัดไม่ให้เข้ามา พุทธองค์ไปบอกพระอานนท์บอกไปเรียกนางยักษินีเข้ามาเทวดาจึงให้เข้ามา อันนี้มันมีความเป็นมา ท่านพระครูธรรมนั้นท่านทำ ด้วยความเชื่อความศรัทธา และก็มีที่มาที่ไป ท้าวจตุมมหาราชทั้งสี่ ท้าววิรุณหกท้าววิรุณปักท้าวกุเวรุราชคนพันได้ไหมที่เราสวดกันน่ะ ปุริมัสมิงทิสาภาเกสันติภูตามหิติกาเตปิตุมเหนุรักขันตุอโรคเยนสุเขนะจะ ทักขินัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิติกาเตปิตุมเหนุรักขันตุอโรคเยนสุเขนะจะ ปัจฉิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิติกาเตปิตุมเหนุรักขันตุอโรคเยนสุเขนะจะ อุตรัสมิงทิสาภาเคสันติยักขามหิติกาเตปิตุมเหนุรักขันตุอโรคเยนสุเขนะจะเนี่ย ท่านทำและถูกต้องขอให้อนุโมทนากับท่านเด้อร่วมกันให้ถวายกำลังใจท่านนะ ก็ขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพ ซึ่งวันนี้ก็มีหลายท่านด้วยกัน ในท้องถิ่นก็มีการเมืองท้องนักการเมืองท้องถิ่นท่านนายกอบตท่านอบต ท่านพ่อผู้ใหญ่บ้าน ท่านพ่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านไวยาวัจกรตลอดจนถึงญาติโยมสาธุชนโดยเฉพาะผู้ถวายเสียง ศิลปินแก้วเพทายนี้จะมาตลอดแล้วก็นางลำ ผู้มาถวายการฟ้อนการลำ การฟ้อนการลำนี้ก็อย่าได้ประมาทนะ สันตติมหาอมาตย์นั่งอยู่บนคอช้างมองเห็นนางลำ เกิดทิพยจักขุจักขุญาณขึ้นมา อ่าแล้วก็ปรินิพพานภายในเจ็ดวันเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างนั้นมีความหมายขออนุโมทนาในกุศลจิตกุศลศรัทธา ของสาธุชนทั้งหลาย ก็ขออัญเชิญบารมีขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นเจ้าแห่งคนธรรพ์ทั้งหลาย ได้มาปกปักรักษาอภิบาลคุ้มครองปกป้องท่านทั้งหลาย ให้เป็นผู้ปราศจากสัพพะอุปัตวันตรายทั้งหลายทั้งปวง จะท่องเที่ยวไปที่ไหนๆก็ขอให้ปราศจากสัพพะอุปัตวันตรายในไตรจักรวาล ที่สำคัญ ขอบารมีขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณได้เปิดโชค เปิดลาภ เปิดวาสนา เปิดการทำมาค้าขายค้าขึ้น ที่ติดที่ขัด ก็ขอให้ เปิด ที่ไม่ดีก็ขอให้ดี ที่ดีแล้วก็ขอให้ที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป จะมีเหตุหนึ่งเหตุใดก็ขอบารมีของพระองค์มาช่วยปัดเป่าขจัดความขัดข้องทั้งหลายทั้งปวงให้หมดไปสิ้นไป ให้ประสบความสุขความเจริญ สิริโภคานะมาสโย เป็นที่หลั่งไหลมาแห่งโภคทรัพย์ทั้งหลาย ตั้งแต่บัดนี้ การนี้เวลานี้เป็นต้นไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ